ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะแก้อาการปวดสะโพกนะคะ เริ่มจากสู่ท่าออโฟค่ะ จัดตำแหน่งนะคะให้ข้อมืออยู่ตรงกับหัวไหล่ เข่าตรงกับข้อต่อสะโพกค่ะ ลาบหลังเท้าลงหรือจะตั้งนิ้วเท้าขึ้นก็ได้นะคะ เอาเท่าที่ไหวนะ ถ้าจิกนิ้วเท้าขึ้นจะทรงตัวได้เพิ่ม แต่ถ้าใครฝึกมานานแล้วลาบหลังเท้าลงจะได้ความยืดเพิ่มนะคะ เราจะเกร็งหน้าท้องช่วยด้วยนะคะ ท่าต่อไปนะ ยกเข่าขวาขึ้นมา วาดเป็นวงกลมนะ เหมือนเราเอาเข่าขวาวาดเป็นวงกลม เปิดออกไปด้านข้าง วาด ถ้าใครทรงตัวไม่ค่อยดีให้ตั้งชันขาส้นเท้า เอ่อ ตั้งชันหน้าหน้าเท้าไว้ที่พื้นก่อนนะ เกร็งหน้าท้องช่วยนะ เหมือนเราวาดเป็นวงกลมนะ เราไม่เปิดสะโพกมากนะคะ ท่านี้นะ เหมือนเรามีอะไรมาวางที่สะโพกนะ ตอนที่เข้าท่านะ รีเวิร์ดค่ะ วาดกับวงกลมกับอีกด้านหนึ่ง กลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ วาดค่ะ สอง สาม สี่ ห้า รีเวิร์ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางเข่าลงค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าสู่ท่าชายโพสส่งมือไปด้านหน้าค่ะ ยืดลำตัวกันนิดนึงหายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้ยกเท้าซ้ายไปไว้ด้านหลัง แล้วเรายกขาขวาขึ้น เอามือขวาดันเข่าเปิดออกไป เอามือขวาจับปลายเท้า มือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักซ้าย หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกแขนขวาดันเปิดเข่า แล้วเปิดอกไปทางซ้ายค่ะ สังเกตรับรู้ว่าขาหนีบด้านไหนได้ทำงานอ๋อลืมไปว่าสะโพกห้ามลอยนะ เปิดลำตัวบิดไปทางซ้ายเพิ่มค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ค้างไว้สักห้ารอบลมหายใจนะคะ ค่อยๆคลายกลับมาค่ะ เอามือกลับมาด้านหน้าค่ะ เอาเท้ากลับไปด้านหลังค่ะ ถอย ขาออกไปด้านหลัง ขาขวาไปด้านหลัง สู่ท่าลิซาร์ดโพส ขาซ้ายยังอยู่ที่เดิม วางลาดหลังเท้า ขวาลงกับพื้น จากนั้นค่อยๆวางข้อศอกลงที่พื้นค่ะ สังเกตความรู้สึกนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก วางสะโพกลงให้เสมอกันนะ ซ้ายขวาต้อง ขนานกันนะ ไม่เปิดสะโพก ขวาขึ้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย เอามือดันพื้นยกตัวขึ้นก่อนค่ะ ใคร วาง เท้าขนานกับพื้นได้วางนะคะ สุดท่าพีเจียนนะคะ สะโพกขวาลอยเราจะ เราจะไม่ เราจะไม่ลอยนะ เราจะคว่ำสะโพกลงนะ เราจะทำ hip square นะคะ ถ้าใครไม่ไหวเอาหมอนมาลอง ช่องว่างตรงนี้ได้นะคะ ให้ที่สำคัญคือท่านี้สะโพกต้องขนานกันนะคะ ยืดอกขึ้น หายใจเข้าค่ะ ยืดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้านะคะ ถ้าใครตึงมากขยับเท้าเข้าหาสะโพกได้นะคะ วางหน้าผากลง ค้างไว้สัก สามถึงห้า รอบลมหายใจค่ะ วางหน้าผากได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ไหวนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย แล้วค่อยเดินยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ อันนี้เปิดสะโพกขั้นสุดเลยนะ ช่วยลดอาการ กลับมา เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ ขยับปลายเท้า ขยับขาเล็กน้อยนะคะ เพราะเรายืดค่อนข้างเยอะนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างนึงนะคะ หมุนเท้า หมุนไปหมุนกลับค่ะ สุดท้ายโต๊ะอีกรอบค่ะ แล้ว ยกสะโพกขึ้น ส่งสะโพกขึ้นสูงสูง กดส้นเท้าลง กดหัวไหล่ห่างหู downward facing dog ค่ะ แล้วกลับมาสู่ท่าออกโฟค่ะ เข่าอยู่ใต้สะโพก ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ จิกนิ้วเท้าไว้จะได้ทรงตัวได้เพิ่ม ยกเข่าซ้ายขึ้นมาด้านหน้า เปิดไปด้านข้าง หมุน อีกรอบ วัดเข่าเป็นวงกลมอีกรอบเนาะ พยายามให้สะโพกนิ่งไว้เกร็งหน้าท้องช่วยนะคะ หมุนกลับทิศทางด้วยนะ อย่าลืมว่าเหมือนมีอะไรที่วางอยู่ที่สะโพกนะ เวลาหมุนนะ เหมือนมีจานมาวางที่กระเบนเหน็บนะ มันต้องไม่ล้มนะ ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า วางด้านนอกมือ อ่ะวางด้านนอกมือซ้ายค่ะ ยกเท้าขวาปัดไปด้านหลัง วางหลังเท้าลง นั่งลงไปบนส้นเท้าค่ะ ยกตัวขึ้นมา มือซ้าย จะเกี่ยวนิ้วเท้าไว้ก็ได้ค่ะ หรือจับข้อเท้าไว้ก็ได้ค่ะ แขนซ้าย ดันเข่าเปิดออกไป มือขวาวางที่หน้าตักขวา ยืดอกขึ้น หายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางขวาค่ะ แขนซ้ายศอกซ้ายดัน เข่าซ้าย ไปด้านหลังนะ รับรู้ลมหายใจ ใครทำได้แขนขวาวาดไปด้านหลัง ไปจับที่หน้าขาซ้ายค่ะ ถ้าไหวนะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ เปิดไหล่เพิ่ม เปิดเข่าเพิ่มนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเปิดเพิ่มค่ะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ค้างไว้สัก สามถึงห้า รอบลมหายใจ ค่อยๆคลายมือออกค่ะ เอามือวางไว้ที่พื้นด้านในเท้าซ้ายค่ะ เอาเท้าขวาไปด้านหลัง อ่ะ เมื่อกี้เราทำข้างนี้แล้วเนาะ ขออภัย เปลี่ยนข้าง เอาขาขวาขนานกันกับพื้นนะ แล้วคว่ำสะโพกซ้ายลง ลาดหลังเท้าซ้ายลง สู่ท่า พีเจียนนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น อย่าลืมให้สะโพกสองข้างขนานกันนะ ไม่เปิดสะโพกขึ้นข้างใดข้างหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ เดินมือไปด้านหน้า แล้ววางหน้าผากลงที่พื้น วางหน้าอกลงที่หน้าขาได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่ไหวเอาหมอนมาลองที่หน้าผาก เอามือวางที่หน้าผากแทนก็ได้นะคะ ค้างไว้สัก สามถึงห้า รอบลมหายใจ ค่อยยกตัวขึ้นมาค่ะ ถ้าใครตึงมากขยับ ขาขวาเข้าหาสะโพกได้นะคะ จะได้ยืดน้อยลงนิดนึง จะได้ไม่รู้สึกอาการเจ็บนะ ที่สำคัญห้ามสะโพกเบี้ยวนะ เราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ หลังก็จะได้ไม่เบี้ยวนะ ยืดลำตัวขึ้นตรงๆ ยกสะโพกซ้ายขึ้นนะ ให้มันขนานพื้นเท่ากันหน้าซ้ายกับขวานะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่มั่นคงเอาหมอนเอาบล็อกมาวางที่สะโพกซ้ายได้นะคะ จะแนะนำไม่ต้องใช้ ฝึกแบบติดอุปกรณ์เดี๋ยว มันก็จะติดไปทุกครั้งที่ฝึกเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องใช้ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆส่งเท้า ขวา ยืดเท้าซ้าย ยกลำตัวขึ้น กดส้นเท้าลง กดหัวไหล่ห่างหู สู่ท่า downward facing dog ค่ะ พักที่ท่านี้สักครู่สัก สามถึงห้า รอบลมหายใจนะ downward facing dog นะ กดหัวไหล่ให้ห่างหูนะ เส้นใต้ขาได้ทำงานนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย นั่งลงทับส้นเท้าสุดท้าย chair pose ส่ง แขนไปด้านหน้า แล้ววางหน้าผากลงที่พื้นค่ะ ค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจนะคะ ค่อยยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โยคะแก้อาการปวดสะโพกในวันนี้หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ